สวัสดีทุกคน วันนี้เราตั้งใจที่จะทำ YouTube เป็นครั้งแรก แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย <laughs> ก็คือตัดมาที่ฉำฉามาร์เก็ตเลยแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดที่มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน ก็คือเปิดตอนเช้าถึงช่วงบ่ายนะ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศจะ feel แบบไต้หวัน ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นิดๆเบาๆ อารมณ์แบบต่างจังหวัด แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็คือจะมีต้นไม้ตลอดทาง แล้วก็ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจะมีเป็นร้านค้านะคะ ที่แต่ละร้านก็จะเป็น feel แบบ handmade อะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นเวิ้งที่เข้ามาตรงนี้ จะมีร้านเล็กๆอยู่หลายๆร้าน เข้ามาก็จะเจอกับร้านของกิน แล้วก็จะมีร้านเสื้อมัดย้อม เสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็จะมีดนตรีสดด้วย แล้วก็จะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ด้านข้าง อันนี้เราก็เดินมาแบบงงๆ แล้วเราก็ถ่ายมาน้อยมาก อืม แล้วก็เรากำลังจะเดินไปที่ร้าน ขายบาธบอมนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านแบบน่ารัก สไตล์แบบงานคราฟต์ อ่ะ คลิปแนวนอนอีก แล้วก็มีขนมเบเกอรี่ด้วย ก็มีงานไม้งานจักสานต่างๆนะคะ โอ๊ยมึนหัวว่ะ ถ่ายอะไรวะเนี่ย อ่า ก็จะมีมุมถ่ายรูปเบาๆ แวะถ่ายสักหนึ่ง สินค้าจะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นเหมือนดินปั้นกระถาง แล้วก็เป็นทาสีพาสเทล ขายเป็นเซต อันนี้น่ารักมาก เหมาะกับการแต่งบ้านมากๆเลยค่ะ โอ้ย เราถ่ายแบบมึนมากเลยอะ โอเค ก็มีอะไรให้เดินค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จะเป็นพวกกระเป๋าถัก อ่า ตรงนี้จะเป็นเหมือนอาร์ตแกลเลอรี่แบบว่าสอนศิลปะอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็มีหลายกิจกรรมให้ทำเลยล่ะ อืม เราเดินไปสักพักเราก็ไปเดินต่อในซอยนะคะ ก็จะมีชาวบ้านหรือว่าแบบคนแถวนั้นมาขายของ อ๋อ ร้านนี้จะเป็นร้านคล้ายๆมัดย้อมที่แบบเป็นลายดอกไม้ เอ้ยใบไม้แบบนี้นะ จริงๆสินค้าเขาน่ารักมากๆเลย แต่ว่าช่วงนี้เราแต่งตัวแนวสตรีทนิดนึง เราเลยแบบไม่ได้ซื้อประมาณแนวๆประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแบบผ้าฝ้ายนะคะ ใส่สบายๆ ราคาก็ไม่แพงเลยอะ จำได้ว่าแบบแค่สองร้อยกว่าบาทเอง แล้วก็อากาศก็กำลังดีค่ะ ไม่ร้อนมาก ก็มีคนเดินแบบว่านิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็จะมีแบบงานปักที่แบบปักสวยมาก แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึง เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนาน อันนี้มีขายจักรยานเก่าด้วยน่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้เราจะมันจะมีร้านขายเครื่องเงินเนี่ย แล้วเราอยากได้มาก อันนี้ประมาณหลักร้อยเองนะคะทุกคน เป็นเงินแท้ แล้วเขาแบบทำน่ารักมาก เป็นเกรดแบบที่ขายในห้างกันเลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นงานปักแบบสวยมาก ราคาถูกมาก ขายแค่แบบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นดอกไม้น่ารักมาก คือแบบถ้างานพวกเนี้ยไปขายที่ต่างประเทศนะ เราว่ามันได้ราคาที่แบบสูงกว่านี้เยอะเยอะเลยอะ เนี่ยอย่างชุดเดรสแบบนี้จริงๆก็แบบสวยมากเลยอะ ใส่สบายแล้วก็มีต้นไม้แบบน่ารักน่ารักราคาแบบห้าสิบบาทร้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมีแบบเขาก็ทำกระจุงกระเจียแล้วเราก็ได้ดอกไม้ที่ทำจากผู้สูงอายุวัยเก้าสิบปีมาด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ <laughs> มาโดนตกที่ร้านนี้ คราฟโซดานั่นเอง ก็คือโดนตกด้วยแพ็กเกจเลยค่ะ แพ็กเกจน่ารักมาก คือแบบมันน่ากินอ่ะ มันแบบเออเป็นคราฟเนี่ยเอามาเลี้ยง <laughs> ไม่รู้จะซื้ออันไหนดี สรุปก็คือได้มาสี่ขวดนะคะ ขวดละสี่สิบห้าบาท อร่อยมากอันนี้ เป็นแบบ feel ผลไม้โซดา มันน่ารักมากทุกคน แล้วก็มีร้านแบบขายของฝากอะไรอย่างเงี้ยเยอะจริงๆ คือเราก็อาจจะเดินได้ไม่ทั่ว แต่เราก็เสียไปเยอะหลายพันอยู่นะ <laughs> นี่มันก็จะมีงาน paint กำแพงนิดๆหน่อยๆเงี้ย ก็คือน่ารักมากๆเลย อ่า ตรงนี้มีเนี่ย ตรงป้ายเขาจะบอกว่ากาดต่อนยอน ตาตอนยอน อ๋อ อันนั้นเป็นอีเวนต์ อ่ะ แล้วก็ถัดมาเดินมาที่อีกซอยหนึ่งก็จะเจอกับคาเฟ่เนี่ย เป็นคาเฟ่ feel แบบเกาหลีเกาใจ มินิมอลสุดๆ คือแสงอะดีมาก และไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัว เราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบแฟชั่นใดๆมาเลย ก็คือไหนๆก็แวะมาทั้งทีไม่ได้มาสันกำแพงบ่อยนะคะ ก็เลยโอเค ขอแวะถ่ายรูปสักนิดนึง ที่ร้านก็จะเป็น feel แบบเป็นบ้าน แล้วก็เป็นจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่บันไดทางขึ้นตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะแบบเอาไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ แล้วก็ขึ้นบันได <laughs> เสียวมากบันไดอันเล็กๆนะคะ ก็ระวังด้านขวานิดนึงด้วยนี่ แล้วก็บรรยากาศจะเป็น feel แบบเหมือนอยู่ที่บ้านสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ คนก็ค่อนข้างเยอะ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ แล้วก็ข้างบนก็จะมีดาดฟ้าเล็กๆ เป็น feel แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อบอุ่น ตรงนี้คือกินหมูกระทะน่าจะอร่อยมากนะ <laughs> แล้วเราก็คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เราก็ถ่ายหน้าตัวเองนิดนึงด้วยแบบหน้าสดอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็ถ่ายมาได้ประมาณนี้ <laughs> คือร้านมันสวยจริงๆนะทุกคน คือถ้าใครมาก็ถ้าอยากได้ feel ประมาณนี้หรือชอบแนวเนี้ย ก็แวะมากันได้นะ อันนี้เป็นชั้นล่างค่ะ เขาจะขายเป็นเหมือนของแต่งบ้านของมือสองอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบน่ารักน่ารักนะ ราคาไม่แพงด้วย มีของงานถักต่างๆ มีแบบปฏิทินอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนของที่ระลึกของฝากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แสงก็ดีมากเลย แสงเหมือนแบบ แล้วเราก็คือแบตหมดแล้วนะคะทุกคน
ที่เกาหลีเลยอะ
ก็คือมีรูปมาฝากนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบก็มาตามกันได้นะคะ ที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะ อันนี้คือของที่เราซื้อมาโคตรเยอะเลย แล้วก็มันน่ารักมากจริงๆค่ะ ก็อยากให้มาอุดหนุนแบรนด์ของคนไทย ฝีมือของคนไทยด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากให้เชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ บ้านเราจะได้คึกคืน แล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีกลับมาอีกครั้งค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ